สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแปลกกว่าเดิมนะ มาเจอเจ้าบอสโอเมก้า09ที่พี่เคยมีนะตอนนี้มันก็มีแค่ตัวเดียวนะเดี๋ยวพี่วันนี้พี่จะหาเพื่อนให้มันอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาของเจ้าโอเมก้า09กันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นเจ้าบอสเลยนะ บอสทีเล็กตัวใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นี่ นะครับ ร่างมันก็เท่นะเรืองแสงด้วยนะ สำหรับเลเวลของมันก็อยู่ที่เลเวล32นะพี่ก็ดองมาสักพักแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้จะหาเพื่อนให้มัน นะครับ เจ้าสามเขาหรือเจ้าเขาเยอะอันเนี้ยนะ เจ้า Juggernaut 32นะครับก็ซื้ออยู่ที่ 16,000 DNA ส้มนะหรือ Boss DNA นะครับเดี๋ยวเราก็จะซื้อเลยนี่มาแล้วนะครับเจ้า Juggernaut 32โอเค เขาเยอะมากอ่ะ โอเคสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้ใกล้ๆกับเจ้าโอเมก้า09เลย เลื่อนผิดโอเคตั้งไว้แถวนี้เลยนะครับ โอเคตรงนี้แหละ ปลดล็อกด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าตาของเขากันดีกว่านะครับเจ้า Juggernaut 32นะ นี่อย่างเท่เลยนะตัวก็เรืองแสงเหมือนเจ้าบอสโอเมก้า09เลย สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับเจ้าบอสพวกนี้แต่เวลาเอาไปลงต่อสู้เนี่ยก็เอา สู้ได้แค่บอสกับบอสเนาะท่าของเขาก็ เพิ่มพลังโจมตีนะ อันอื่นก็ยังไม่ปลดล็อก โอเค ไม่รู้ปลดล็อกยังไงเนาะท่าอื่น ไม่เป็นไรใช้แค่นี้ก็พอ นะครับ มีรับของรางวัลโอเคได้เงินเขียว100นะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มเลเวลให้เขาสักหน่อย ตอนนี้ก็เลเวล1อยู่ โอเคเพิ่มก็ไม่มากนะทีละ40ของ DNA ส้มเนาะ เดี๋ยวก็เพิ่มกันเลยโอเคไป ตึบตึบ สักเลเวล10เลเวล10ก็ปลดล็อกแล้วนะไป20เลยแล้วกัน เลเวล20แล้ว โอ้โห มันปลดล็อกอย่างนี้เอาเลเวล30เลยดีกว่า เนาะ โอเคไปเลเวล30เลยนะครับใช้ DNA ส้มไม่มากเท่าไหร่นะในการเพิ่มเวล โอเคตอนนี้ก็เลเวล30แล้วนะ มันก็ max อยู่ที่เลเวล40นะครับ แต่เอา30ก่อนละกันนะครับ โอเค ก็พร้อมแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ไปเก็บของก่อนดิ นี่ ได้เงินเขียวอีก100เงินเขียวอีก โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ โอเค ดินเอส้มก็ยังเหลือพอสมควรเลยนะ ไม่เป็นไร เอาแค่เลเวล 30 ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาเจ้าบอสลงสนามต่อสู้กันดีกว่า เนาะ เดี๋ยวก็เข้าไปที่ อันนี้ อันนี้นะครับ ก็เอาแพ็คนี้แหละ อ้าว ใช้บอส2ตัวลงสู้เหรอ นึกว่าเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็จัดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ใช้ 30 เงินเขียวในการต่อสู้ครั้งหนึ่ง ก็โอเคตัวแรกไปแท้งตัวที่2น่าจะโอเคอยู่ ทีเด็ดเลยก็คืออยู่ที่เจ้าโอเมก้า09นะ มันมีท่าอมตะของมันอยู่ฟื้นคืนชีพได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็เป็นตัวแท้งเลยละกันสะสมแต้มชาร์จนะ ตอนนี้บอสฝั่งตรงข้ามมี2แต้ม แล้วโจมตีมา1นะครับ โอเค ตอนนี้เรามี3เราก็ชาร์จต่อเลย มันป้องกัน ตอนนี้มันมี2แต้ม ไม่ทำอะไร เราก็ชาร์จ4โจมตี2ไป เขา2แต้มนะครับ ปัง โอเค ตอนนี้ AI มี5แต้ม 5แต้มแล้ว มันเปลี่ยนตัวนะ เอาโอเมก้า09มา เหลือ4แล้ว มันโจมตี4เลยนะ โอเค โอเค เป็นตัวแท้งเนอะ มาแล้วครับ โอเมก้า09ของพี่นะ ลงมาด้วยแต้ม8แต้มก็โจมตีมันเลย ปึ๊บปึ๊บ2แต้มก็พอนี่ แล้วก็ป้องกัน2ที่เหลือชาร์จไป2แต้มไปนอนนะเจ้า AI เจ้า Juggernaut ของ AI ลงสนามนะครับ มี4แล้วมันใช้ท่าไม่ตายไหมเนี่ย มันใช้ท่าไม่ตายนะครับ เพิ่มพลังต่อสู้ให้มันนะ พลังโจมตี เพิ่ม 25% แล้วมันก็โจมตี5 เข้าเรา3ปังนิดหน่อยนะครับ แต้มมันหมด อย่างนี้เราก็ใส่เลย 8 แต้ม ไป ปั๊บ คำราม1ทีแล้วก็ไป ปังเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับการตีบอสรอบแรกเนาะเอาบอสมาชนกัน มันต้องสู้ถึง2รอบ ได้ DNA ม่วง100นะครับ ไปรอบ2กันนะครับ ครั้งนี้ของเขามีครึ่งบกครึ่งน้ำกับ Juggernaut เนาะ เจ้าสลามันเดอร์เราก็จัด เหมือนเดิมแหละลงสนามเพราะมีอยู่แค่นี้ ไปใช้300เงินเขียว เดี๋ยวเราก็เป็นตัวแท้งเหมือนเดิม เราก็ ชาร์จก่อน AI มี2แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ ชาร์จต่อเลยนะครับ เจ้าบอสสลามันเดอร์นี่มันรู้สึกจะมีท่าเพิ่มพลังป้องกันนะ ไม่ทำอะไร เราก็ ชาร์จ4โจมตี2ต่อไปหน่อยไม่เข้านะ โอเค ตอนนี้มันมี5แต้มแล้วอ่ะ5แต้มแล้ว โอ้มันใช้ท่าไม้ตายนะครับเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเอง โอเค เจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะอึดด้วยนะ ตอนนี้เรามี 80% โจมตีเลยแหละ ต้องโจมตี8เลยปะโอ้โหมันป้องกันถึง5นะ เข้าแค่3แต้มเอง เก็บได้นิดเดียวเองนะครับ โอเคตอนนี้ AI มี4มันเปลี่ยนตัวนะ แล้วมันไม่ทำอะไร โอเค เราก็ ชาร์จหมดเลย4แต้ม มันป้องกัน1มี6แต้ม6แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรอีกแล้ว เราก็ ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้ม ปัง เข้านิดเดียวเองนะครับ ตอนนี้มันมี8แต้มแล้วนะ น่าจะโจมตีแล้วแหละ แล้วมันก็โจมตี7นะครับเราก็นอนดิ ปั๊บ ปัง ขวิด เรียบร้อยสิเรา โอเคครับไปนอนนะครับเจ้า Juggernaut 32เรา โอเมก้าลงมา เดี๋ยวเรา ใช้ท่าไม้ตายก่อน ใช้ท่าไม่ตายปึ๊บ ฟื้นคืนชีพอัตโนมัตินะ ถ้าเลือดหมด โอเคคำรามสวยงาม ได้แต้มคืนมันอีกหนึ่ง แล้วก็โจมตีเลย ต้องเผื่อ1แต้มนะ เมื่อกี้มันเหลือ1แต้ม แล้วก็ชาร์จ ที่เหลือป้องกันไป เขา2แต้มก็เรียบร้อยไป Juggernaut ของ AI ไปนอน เจ้าซาลามันเดอร์ลงมานะครับ ตอนนี้มัน โอ้มันใช้ท่าไม้ตายอีกแล้วนะ เพิ่มพลังป้องกันอีกแล้ว เพิ่ม2ครั้งแล้วนะ ป้องกัน แล้วไม่ทำอะไร ครั้งนี้รู้สึกมันจะป้องกันเยอะนะ ถ้าจำไม่ผิด เราก็ขอ ชาร์จ4โจมตี4ก่อน นั่นไง มันป้องกันถึง6อ่ะ ปัง เดี๋ยวรอบต่อไปเราค่อยโจมตีนะครับ โอเค รอบนี้มันมี4แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไร อย่างนี้เราจัดการแล้ว ก็โจมตีทั้งหมดที่มี8แต้มไป เข้า7แต้มนี้ก็ เรียบร้อยไหม ปังเรียบร้อยไปนะครับ เจ้าซาลามันเดอร์ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ทั้ง2รอบนะครับ ในการเอาบอสมาชนบอสเนาะ ได้พาน้องใหม่เจ้า Juggernaut 32 ลงสู้ด้วย ได้ของ ได้เป็นอะไร อัมพันธ์ก็ดี ได้ตัวก็ดีมาก โอเค ได้อัมพันธ์นะครับ 9,500 เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป ได้ อัมพันธ์อีกแล้วนะ ก็โอเคอยู่นะ ไว้ไปซื้อตัวนะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตี เอาบอสมาชนบอสเนาะ ตอนนี้พี่ก็มีบอส2ตัวแล้ว นี่น้องใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นบอสเจ้า Juggernaut 32 นะครับ หรือเจ้าเขาเยอะ นี่เองนะครับ เขามันเพียบเลยแหลมด้วย ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เจ้าบอสเนี่ย แต่บอสเนี่ยมันเอาไปลงต่อสู้ธรรมดาไม่ได้เนาะ มันก็ต้องเอามาสู้กับบอสด้วยกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรคอยติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เท่ ตัวใหม่เลยนะ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ